ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุกสองภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Donkey, the Fox, and the Lion. A donkey and a fox promised to be friends. One day, they went to find food in the jungle together. On the way, they met a lion. The fox knew it could not escape, so it approached the lion and said,
I will trick the donkey to be your food, but you have to promise you will not hurt me.
The lion readily agreed. When the fox was confident that the lion would not hurt it, it ran back to the donkey. The fox tricked the donkey into a trap. When the lion saw the donkey was trapped in a deep hole, it attacked the fox and happily ate it. Then the lion walked back to the donkey and ate it later too. Moral of this fable, traitors must expect treachery.
นิทานอีสปเรื่อง ลา หมาจิ้งจอก และสิงโต ลากับหมาจิ้งจอกทำสัญญาเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง พวกมันชวนกันไปหาอาหารในป่า แต่ระหว่างทางไปเจอสิงโตเข้า เจ้าหมาจิ้งจอกรู้ดีว่าตัวเองหนีไม่ทันแน่ มันจึงรีบเข้าไปตีสนิทกับสิงโต และบอกว่า
ข้าจะหลอกเจ้าลามาให้ท่านกินเป็นอาหารนะ แต่ท่านต้องสัญญากับข้าก่อนว่าจะไม่ทำร้ายข้า
สิงโตยอมรับคำทันที เมื่อมั่นใจแล้วว่าสิงโตจะไม่ทำร้ายตน เจ้าหมาจิ้งจอกก็รีบกลับไปหาลาแล้วหลอกให้ลาเดินตามมันไปตกหลุมดักสัตว์ ฝ่ายสิงโตเมื่อเห็นว่าลาตกลงไปในหลุมลึกแล้ว มันก็รีบตะครุบหมาจิ้งจอกแล้วกินอย่างมีความสุข จากนั้นจึงค่อยย้อนกลับไปกินลาในภายหลัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น ย่อมต้องถูกทรยศหักหลังเช่นกัน
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย